สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ครอบครัวที่รอคอย 20 ปี หนูแหม่มบ๊อบบี้หลังเปิดตัวลูกสาว น้องแอลลี่ ครอบครัวที่รอคอยมากว่า 20 ปี เปิดภาพหนูแหม่มและสามีบ๊อบบี้ หลังเปิดตัวลูกสาวบุญธรรม น้องแอลลี่ ครอบครัวที่รอคอยมากว่า 20 ปี อบอุ่นสมบูรณ์แบบ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างหนูแหม่มสุริวิภากุลตังวัฒนา เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านหนูแหม่มสุริวิภานั้น ได้แต่งงานและอยู่กินกับสามีบ๊อบบี้โรเบิร์ตพูนพิพัฒน์มานานร่วม 25 ปีแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาทแม้จะพยายามอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จในสักครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนูแหม่มรับน้องแอลลี่มาเป็นลูกบุญธรรม เพื่อมาเลี้ยงเพื่อเติมเต็มเป็นความสุขของครอบครัว หลังทั้งคู่พยายามมีลูกด้วยกันมานานหลายปี แต่ก็ไม่สำเร็จ อีกทั้งต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ทั้งหนูแหม่มสุริวิภาและบ๊อบบี้นั้น ก็หลงรักลูกสาวตัวน้อยกันสุดๆ เรียกได้ว่าสร้างความสุขให้ได้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆ ล่าสุดทางด้านหนูแหม่มและสามีบ๊อบบี้ก็ได้พากันออกมาทำคลิป Q&A ตอบคำถามทุกข้อสงสัย ซึ่งหนึ่งในคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ น้องแอลลี่เป็นลูกใครมาจากไหน แอบไปซุ่มท้องตอนไหน หน้าเหมือนสามีหรือสามีแอบซุกเมียไว้อีกคน โดยงานนี้ทางด้านหนูแหม่มเฉลยน้องแอลลี่เป็นลูกใคร มันเป็นบุพเพสันนิวาสหลายๆคนอาจจะมองว่าเราเจ็บปวดจากการที่ไม่มีลูกด้วยกัน และน้องแอลลี่ก็ไม่ได้มาทดแทนความเจ็บปวด แม่ของน้องแอลลี่ชื่อน้องโซ ทำงานอยู่ในบ้าน อยู่ด้วยกันมานานจนเสมือนญาติ พอเขามีลูก เราก็จะถามว่าเอาไปเลี้ยงที่ไหน ซึ่งเขาก็บอกว่าจะเอาไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งมันไกลมาก เราเลยบอกให้อยู่เรียนที่นี่ด้วยกันแหละ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมภาพคุณแม่แท้ๆของน้องแอลลี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าของลูกสาวนั้นก็แอบเหมือนคุณแม่เหมือนกัน ซึ่งวันนี้ทางเราจะพาไปชมภาพความน่ารักของหนูแหม่มบ๊อบบี้และลูกสาว น้องแอลลี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพครอบครัวที่รอคอยมานาน 20 ปี จะน่ารักอบอุ่นขนาดไหน ไปชมจากภาพกันได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ